สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับกับ Thai League Preview หลังจากผ่านช่วง FIFA Day นะครับ ก็ศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์นี้ก็จะเป็น matchweek ที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งโปรแกรมในสัปดาห์นี้ก็จะมีฟาดแข้งครบทั้ง แปด คู่เช่นเคยครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมในสัปดาห์นี้กันก่อนเลยครับ และก่อนที่จะเริ่มพรีวิวในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์ของอันดับตารางคะแนนกันก่อน เพื่อที่จะได้รู้สถานการณ์ของแต่ละทีมเป็นอย่างไรกันบ้าง เอาละครับ เราจะมาดูคู่บิ๊กแมตช์ในสัปดาห์นี้กันก่อนเลยนะครับ โดยเราเลือกมา สอง คู่ครับ เริ่มกันที่คู่สุดท้ายของวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ด ทีมอันดับ เจ็ด ของตารางที่มีอยู่ แปด คะแนนจากการลงสนาม ห้า นัด จะเปิด บี จี Stadium ครับ ต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ด ทีมอันดับ สิบ ที่มี หก แต้ม จากการลงสนาม หก นัดนะครับ โดยสถิติ head to head ของคู่นี้ที่เคยเจอกันมาในทุกรายการรวมกัน ยี่สิบแปด ครั้งนะครับ ก็เป็นฝั่ง บี จี ปทุมยูไนเต็ด ที่ชนะไป แปด เสมอไป ห้า ครั้งครับ ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดชนะได้ สิบห้า ครั้ง แต่การเจอกันในบ้านของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ ก็เป็นฝั่งเจ้าถิ่นที่เฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ และกลับไปเล่นในบ้านของเมืองทองยูไนเต็ดก็เสมอกันไป สองต่อสอง ครับ โดยครั้งสุดท้ายที่ทัพกิเลนผยองบุกมาชนะทัพกระต่ายแก้ว ก็ต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันสิบเจ็ด เลยครับ โดยครั้งนั้นพวกเขาบุกมาเอาชนะได้ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ เกมนี้จึงน่าสนใจครับว่าลูกทีมของมาริโอยูรอฟสกี้กุนซือที่อยู่ในช่วงที่กดดันเลยนะครับ เนื่องจากผลการแข่งขันอาจจะไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ จะกลับออกมาแบบมีคะแนนได้หรือไม่นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็รวมใจไปคว้าแต้มจากทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาแล้ว ส่วน บี จี ปทุมยูไนเต็ดหลังจากนี้ครับพวกเขาจะสะดุดไม่ได้อีกแล้วครับ หากเขายังหวังที่จะลุ้นแชมป์ เพราะทีมหัวตารางเริ่มที่จะติดเครื่องโกยแต้มกันแล้วครับ มาต่อกันที่คู่บิ๊กแมตช์นะครับในวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคมของ สอง ทีมเจ้าบุญทุ่มอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ ทีมอันดับ หก ที่ลงเตะไป ห้า นัดมี แปด คะแนน และเพิ่งจะผ่านเกมนัดตกค้างกับโปลิสเทโร เอฟ ซี เมื่อกลางสัปดาห์ครับ จะเปิดแพทสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ True Bangkok United ทีมอันดับที่ สาม ของตารางที่มี สิบสาม คะแนน จากการลงเล่นไปแล้ว ห้า นัดนะครับ คู่นี้จะคิกออฟกันในเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ โดยถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และ เอส Play นะครับโดยฟอร์มการเล่นของการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ แม้ว่าพวกเขาจะบุกไปแพ้ต่อ บี จี ปทุมยูไนเต็ด มาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง แล้วก็ไปเสมอกับทางหนองบัวพิชยา เอฟ ซี มา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับ ทำให้มีกระแสข่าวถึงเก้าอี้ของสกอตต์คูเปอร์ และเมื่อเบรกเกมทีมชาติก็ต้องมาดูกันว่ารูปแบบการเล่นของสิงห์เจ้าท่าจะปรับเปลี่ยนดีขึ้นหรือไม่นะครับ ขณะที่ฝั่งของแข้งเทพครับเวลานี้พวกเขาคือทีมเดียวในลีกสูงสุด ที่ยังเก็บคลีนชีทไม่เสียประตูเลยนะครับแม้ว่านัดล่าสุดจะเสมอกับสุโขทัย เอฟ ซี ด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ แล้วก็ลงเล่นกับราชบุรี เอฟ ซี แบบไม่จบเนื่องจากพิษฝนนะครับแต่แน่นอนครับว่าจะเป็นการดวลกันของสองทีมที่มีเกมรุกยอดเยี่ยมเลยนะครับก็ต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วทีมใดจะเด็ดขาดกว่ากันครับ นอกจากหัวตารางแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่น่าจับตาในสัปดาห์นี้ก็คือสามสโมสรที่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นทั้งลำพูนวอริเออร์ส โปลิสเทโร เอฟ ซี และหนองบัวพิชย เอฟ ซี นะครับว่าจะคว้าชัยได้หรือไม่นะครับโดยโปลิสเทโร เอฟ ซี จะเปิดสนามบุญญจินดาต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์สในวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมนี้จะเริ่มคิกออฟกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เอส Play ก็ถ่ายทอดสดเช่นเคยนะครับ ส่วนทัพพญาไก่ชนครับหนองบัวพิชย เอฟ ซี ในวีคนี้นะครับต้องบอกว่าเจองานหนักเลยนะครับพวกเขาต้องบุกไปเยือนจ่าฝูงอย่างชลบุรี เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่สองตุลาคมนี้นะครับที่สนามชลบุรี ยู ที เอ Stadium จะเริ่มคิกออฟกันในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับโดยคู่นี้ททบห้า เอช ดี วัน จะรับหน้าที่ถ่ายทอดสดนะครับ ส่วนลำปาง เอฟ ซี ครับหลังจากเก็บชัยชนะในนัดแรกของฤดูกาลนะครับแต่หลังจากนั้นก็ทำได้เพียงแค่เสมอและก็แพ้มาสี่เกมติดในสัปดาห์นี้ก็จะต้องบุกไปเยือนทีมหัวตารางอย่างราชบุรี เอฟ ซี ที่ Dragon Solar Park นะครับซึ่งก็เป็นชื่อใหม่ของรังเหย้าทัพราชันมังกรในวันอาทิตย์ที่สองตุลาคมนี้นะครับเริ่มคิกออฟเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ต้องมาดูครับว่าโค้ชต้นสุกฤตโยธีจะปรับแท็กติกอย่างไรนะครับหลังจากที่มีเวลาปรับจูนทีมในช่วงพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมา และนี่คือทั้งหมดของ Thai League Review สัปดาห์นี้ครับขอให้ทุกท่านรับชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ